ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาแต่งขันขอย่อขันเว้าเนาะค่ะมุ่นอีพอปูนาคมหารับพาไปขอโชคขอหมานที่โพธิ์ตะวันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pora Pharui นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะที่มาของห้าสองตรงๆเนาะค่ะที่วัดป่าภูตะวันนะคะอำเภอวังสะพุงนะคะพี่น้องเด้อ วันนี้เราก็สิไปมุ่นต์อีพอเพิ่นพาไปขอโชคขอหมานนะคะฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่อง ค่ะเฮามาไปกราบพอเพิ่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจ็ดเป็นเก่านะครับเด้อ เป็นการอะไรจะเป็นชมกันนะครับที่ร้านทำ บ้านภูราช น้ำน้ำแดงครับ น้ำแดงขนมด้วยธรรมถวายลูกไส้กุมารอีแต่อีพอเกิดมานะครับ ครับโอ้บักลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
มื้อนี้ข้าพเจ้า
มื้อนี้ข้าพเจ้า
มามนต์เอาพ่อปู่นาค
มามนต์เอาพ่อปู่นาค
ไปขอโชคขอลาภ
ไปขอโชคขอลาภ
ขอตัวดับตัวดี
ขอตัวดับตัวดี
มาฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง
มาฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง
เลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
สามตัวบน
สามตัวบน
งวดประจำวันที่
งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกแปด นี้เด้อ
อ่ะมา
สาธุ
อ่าพ่อเอ้ยลูกเต้าเขามาแต่งขันขอย่อขันไห้เด้อให้ลูกให้เต้า อ่า ไปขอโชคขอลาภอยู่ทางวัดป่าภูตะวัน กับมนต์พอไปน้ำลูกน้ำเต้าไปฮอดพุ่นแล้วก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยคือเก่าเด้อถอดปลั๊กออกก็ได้ดิลูก อนุญาตลงคนทางในจังหวัดก่อนเออเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องตัวเลข กลับมาเราไม่เห็นแล้วเลยพ่อ ขับรถผู้เดียวเนาะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทุรัตนะตยัสสะครูอุปชฌาย์อาจาริยัง สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพสิทธิ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุสาธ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 ุเด้อข้าพเจ้าขอวันทนังไหวคุณพระไตรแก้วในสามน้ำสาลืออันประเสริฐเป็นผู้เลิศสุดแล้วน้ำแก้วสามประการข้าพเจ้าได้ย่อยกขันคู่ขึ้นเพียงตาขันสมมายกขึ้นเพียงเก่าความจ่าเว้าได้อ่อนในยอมข้าแต่จอมผู้จานเจ้าผู้ยั่งคุณอันประเสริฐบังการเกิดให้ใจกล้าแก่วิชาฝูงคนไต่ลุนฟ้าหลายหลาคู่จานวิชาภัยวิชามั่นความเฮี้ยนแห่นอมข้าแต่จอมผู้จานเจ้าผู้ยั่งคุณอันประเสริฐบันดาลให้เลิศล้ำบ่ให้แพ้แก่หมู่คนแม่นเขามีวีซ่าใหญ่ใส่มาล่องพ่อหอยแม่นเขามีวีซ่าน้อยใส่มาล่องพ่อพันอย่าให้ขันธาตุมั่งทะเลลมเสื่อมสูญ คุณจึงเกิดแก่ข้าผู้เฮี้ยนพร้อมพำจมอย่าได้ล่มแพ้ได้คุณไทยเขาลองฟ้องว่ามีภัยให้อันตรายมาบังเบียดมีทั้งเสียดปากเว้าให้เขาแพ้แก่ตัวได้ถอนสาธุเด้อขอพระพรคู่เลิศลำหนุนนำสิทธิเดชทั้งพระเวทพรำพร้อมมานอมเข้าสู่โตคอยชาญเดชกาคุณคู่ทั้งร้อยแปดจงมาแวดพร้อมพร้อมจอมคาให้อยู่ดีสิทธิการมหาสิทธิเดชอัครเวทมหาคถังสิทธิการยังอาหามะมะสุจิปุริสิทธิสาหงสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลิติชิมพลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาโภชนาภวันตุเมนะชาลิติชิมพลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาโภชนาภวันตุเมนะชาลิติชิมพลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมาสัพเพชนาโภชนาภวันตุเมสาธุสาธุเด้อข้าแต่คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม ตลอดถึงบรมครูของข้าพเจ้าทั้งหลายวันนี้ลูกเต้าได้มาแต่งขันขอให้ลูกให้เต้าได้ไปทำพิธีขอโชคขอลาภขอเลขท้ายสองตัวล่างและสามตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณที่วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยงตำบลผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยขอแม่จงบันดลบันดาลให้ลูกให้เต้าทำอะไรก็ขอให้สำเร็จขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกตนทุกคนเด้อสา
สาธ
ธุ
สาธุครับ
ุ
ได้เฮ็ดได้ได้เฮ็ดได้บอกไอ้เก่าคนแล้วจังซี่ก็สำบายใจ ไปใส่มาใส่ก็มันคือคลองนะ
ครับ
อ่ามันคือคลอง ถ้าได้โชคได้ลาภอีกผู้นาคจะ ขี่รถทัวร์ลงไปแล้วมันก็ได้
สา
ถ้าขอ
ธุ
<laughs> พูดละไปวัดสัมพันธ์เมื่อกี้นี่ไปวัดอาวุธ
ค่ะ
อันไหนจะไปวัดสัมพันธ์ อ่ะเมื่อนี้ก่อนที่สิไปที่ วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยงตำบลผาบิงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย อ่าผู้นาคมีแนวทางมาให้พี่ให้น้องซึ่งแนวทางนี่เป็นแนวทางตองวดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแรกผู้นาคก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ดอกพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่มั่นใจคือ แม่พรเราฝันตองวด อ่าเอาเรื่องแม่พรก่อนเนาะ
ครับ
งวดแรกงวดสิได้หาสองสองหาเล่าเข้าไปกวดห้องพระ ห้องพระผัวเพิ่นห้องพระพ่อฟูนล่ะ ปู่เอ้ยมันทุกข์มายากลำบากแท้มื้อแรงแบบฝันในผู้เฒ่ามาบอกว่าสองหาหาสองก็มันคือเลขปู่นาคแท้เราก็เลยได้
ค่ะ
บัดนี้เราก็เลยเข้าไปต้องงวดอีกฝันว่า รถปู่นาคเต็มเต็มสี่ร้อยเนี่ย อันนั้นปู่นาคเออเอาพักกันไปหาซื้อไว้ก็ยังบ่ทันมั่นใจนี่ลูก
ค่ะ
จนกระทั่งลงไปหาน้องกุมารฉัตรชัย
ครับ
ลงไปหาน้องกุมารฉัตรชัยบัดนี้ก็เลย ไปฮอดมือแรกกันละเนาะแม่นบ่ล่ะก็เลยว่าลูกเอ้ยพอมาหาลูกหาเต้าเนี่ย พ่ออยากได้โชคได้ลาภก็ให้มาเข้าความฝันพ่อในเด้อโดนแล้วปีนึงเฮาก็จังพ่อกันก็เลยวางสิพ่อก็เมื่อยเนาะมื้อนำก็นั่งเฮ็ดอิหยังให้คนเบิดมือเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาฮอดยามมื้อแลงมาปึ๊บก็เลยมานอนฝัน ฝันว่าจังได๋บ่ได้ฝันว่าเขารถสี่ศูนย์ศูนย์พ่อเนี่ยไปสูบหัวขี้ตมหัวไปเบิดเลย
โอ้
หัวสูบเข้าไปเบิดจนเห็นพ่อพี่ๆนี่เห็นเครื่องลำเนี่ยตายแล้วบัดนี้รถกูเข้าไปในยังขี้ตมศูนย์หลาย Pora Paroi มึงไปเอารถมา Pora Paroi ไปขี่รถไถแม่รถไถเขาเนี่ย
ครับ
สิไปเอารถลากรถออกมา พอไปเอารถมาปุ๊บท้ายดากระเวอออกป้ายทะเบียนนี่ยังกระลุดออกบัดใจหายหลายบอกได้สิรับผิดชอบแต่บอกมีผู้ชายบอกนึงบอกได้ละขับรถกูมาบอกนั้นเลยว่าผมสิเป็นคนรับผิดชอบดอกครับก็สั่นว่านั่นนะ
ครับ
ว่ามาก็แสดงว่ามันรับผิดชอบเขาละตัว ก็เลยมั่นใจว่าเลขมันสิออกสี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์ครับปู
สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็นเลขผู้นาคส่วนตัวเด้อบ่ได้เกี่ยวกับเลขผู้ดำวัดป่าพุทธวันเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อน อ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องไปพิจารณาผู้นาคเลยว่าบะ เขาไปหาซื้อเลขสี่ศูนย์ศูนย์หาใช้กับบ่มีอยู่ตอนนี้
อืม
ผู้ใดมีก็ส่งมาให้ได้เด้อ <laughs> ที่แน่ๆคือศูนย์ศูนย์กับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ได้ไปแล้วแต่ว่าสี่ศูนย์ศูนย์วันนี้จะไปหาที่อุดรกับจังหวัดเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ่าคันได้เลขผู้ดำมาเนี่ย คันมันได้ตัวเดียวกันนี่โอ้ยแข้งสีข้าแข้งสีโยมข้าก็จะไปพี่น้องก็เลยว่าบะ
แฮงคัก ครับผม
อีพอเพิ่นเคยให้บนนี่เนาะ
ค่ะ
อีพอเพิ่นให้บนกูอาจจะได้ล่างก็ได้ <laughs> ความคิดแบ่งสันนะพี่น้องอันนี้คือความคิดของผู้นาคเด้อมากระจัดขัดกระพาน
ครับผม
อาจจะว่ามื้อนี้ไปเว้าเรื่องกันอัน ช่องอื่นๆนั่นแหละที่เขาเจ้าด่าปูเป็นสี่แสนห้าแสน
เออเอาตามต่อเนาะผู้ F ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ด่าก็ได้เนาะปู่เนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้
ค่ะส
มิตรตัวล่ะ
เออสปอนเซอร์ที่ดีเนาะปู่
สปอนเซอร์ที่ดีมิตรตัวล่ะ
ค่ะ
มิดเลยติปู
โอ้ เมียดห้วยป่านกุจี้เขาควยเลยเว้ย
อืม มันเลขออกมาก
เอามันบ่มีจังไหนเขาไปก็ได้หาสองสองหามันบ่
อืม
ค่ะ
อืม
บัดดีมื้อนั้นเขาเอาเนี้ยไปถวายอีกมันก็ยังเข้าอีกหกเก้าเก้าหกแม่นบ่
ครับ
เลขเล่าเต็มเต็มรับทรัพย์อีก
เอาแล้วเต็มเต็มนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะมันก็สิจอบซ้อมที่ได้บัดเพราะว่าพ่อบ่ลงอีกแล้วเพราะว่าเพราะว่าด่ากูน่ะด่าได้แต่ว่าด่าคนทางในกูคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูยอมไม่ได้ก็เลยบ่ลงให้มันเห็นอีกเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เออให้มันมานำหาอยู่น้ำส่องยูทูบอีกกับส่องยูทูบต่างๆนี่ก็เลยวางสิ
ค่ะ อ่า
อยู่ดีๆบ่มักบ่มักเขาแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ
แต่บ่มักเขาแล้วก็ผ่านไปที่นี่โอ้มันด่าหนักด่าแสบอยู่
ค่ะโอ้โหอันได้ขอกับบ่มีผ่านเนาะพ่อเนาะ
เอาม่าน ม่านมาม่านสวัสดี
เออ
สองงวดแล้วค่ะสองงวดเข้า
ปู
สองงวดต่อแล้ว
เต็มเต็ม
ครับ
นะอ่าเพราะฉะนั้นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ค่อยติดตามเด้ออันนี้ผู้นาคให้แนวทางก็เป็นส่วนมากสิ่งที่มันมากหลายขันแม่พรเว้าแล้วเจ้าของบ่มาอ่านฝันอีกก็สิบ่หัวซาดอก
นี่ซ้ำเลยเนาะพ่อเนาะ
มาซ้ำอีกอ่าเฮาไปฮอดมื้อคืนวันเสาร์แม่นบ่ล่ะฮอดมื้อคืนวันเสาร์ก็เลยเมื่อยหลายก็เลยก่อนนอนก็เลยไปบอกน้องกุมาร ลูกเอ้ยปีนึงแล้วนะพ่อไม่ได้มาเนี่ยมานิมิตพ่อหน่อยแม่งก็จอดตายพ่อเห็นหน่อยไปมองเบิ่งก็บ่เห็นยามมาขึ้นมาว่าฝันคือจังได๋ก็ฝันว่าเอารถกูไปมุนไปพังปานนั้นกูแพงกระดอก อ่าแต่ว่า
อืม
เอาละ
ซ้ำลูกพ่อยังเป็นผู้พาพ่อขี่รถไปเอาเงินล้านเงินแสนอีก
สาธุ
สาธุ
ขี่รถไถไปแก้เอาผู้นี้ลูกมันธรรมดาดิมึงน้ำ
เอานะครับเด้อ
แต่ว่าก็
หนา มึงน้ำหนากูทะเลอะทะเลอะผู้นี้
ทิ้งท้าย ค่ะพ่ออันนี้เมื่อคืนนี่ไปฝันว่าไปแง่ไข่มดแดงจนมันไข่มดแดงจังได้ลังออกมาจากห้างน่ะปู
บ่เออนั่นล่ะ
เต็มกระตาจนล้นลงดินน่ะห้องสูพารวยไปเอาน้ำปลา
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่น
จนได้เก็บใส่ปากไหมปูมันมันหลายหลายไข่มดแดงไหมป้า
เลขเล่ากูเอาว่าท่านซื้อดอก
มันบ่ค่ะ
อืม
มาหอดกูเมื่อยกูฝันกูฝันว่านี่อันนี้ความฝันนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฝันว่าเขาพาไปแห่งานศพ
ค่ะ
ไปแห่สามรอบ
อืม
มันเป็นวงกลมเนาะไปแห่สามรอบฮอดกูใจสิขาดปะเนี่ยกูใจขาดว่าเขาแง่กูเขามาลากูยกขึ้นมือคือบ่ได้ไหม
อืม
โอ้ยคำมันเอาที่มันสองศูนย์สามศูนย์มันบอกอย่างนี้ล่ะ
สองศูนย์กับสามสาม
นั่นเห็นบ่อันมันก็สิได้เพราะว่ากูจะนำใส่สองศูนย์กับสามศูนย์เนี่ยเพราะว่าเวียนเทียนรอบที่สามนี่กูจะไปบ่ไหวเพราะไปยังเขาแง่กูแล้วกูใจสิขาดตั้งแต่แท้ตั้งแต่แท้กูนอนตากแดด
ค่ะ อืม
นอนตากแดดกูจะคันใจสิขาดเพราะจะเป็นนั่นสั้น
ค่ะ
สิฝันดีเครื่องเครื่องวันนั้นฝันว่าเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยไอ้ลูกแพ้มาเอาพ่อขึ้นไว้อายุพ่อตอนนั้นเป๊ะเป๊ะ
ค่ะ
ตอนนั้นแหละก็เลยว่าซื้อเลขเล่ากูจะซื้อท่านบ่น้อนี่มันก็เลยว่าตัดสินใจเอากูสิเบิ่งคำมือแรงนี่มันมือแรงนี่มันจะต้องมีศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามแท้แน่นอน
อืม
ออกมาได้ยินแต่ข่าวเอาออกมา เอาสร้างมันดีกันละ
เออเสียดาย
เลยวางสิเพราะว่าไปยังที่มื้ออื่นกูสิไปเอาอยู่แต่ว่าสั้นก็สิได้เงินอยู่ดอกเมื่อคืนนี่น่ะ
ค่ะปู่
โอ้ยฝันว่าไปงานขาวดำเนาะย่างอ้อมสามรอบเนาะเป็นวงกลมเป็นหมดล่ะ
เลขทูป
อืม
อ่ารอบที่สามนี่พ่อจะไปบ่ไหวก็สิตีใส่ศูนย์สองศูนย์สามนั่นแหละ
อืม
อ่าก็เลยว่าปะเอาอันนี้
เอาเนี่ยครับ
งวดนี้เด้อนี่เด้อ
ครับผม
อันนี้ให้เป็นแนวทางเลขส่วนตัวเลขชอบส่วนตัวไม่เกี่ยวกับวัดป่าพุทธวันเออเลขชอบส่วนตัวความฝันความยังกับว่าให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาฟังเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าให้พี่น้องไปตามต่อวันนี้ถ้าเป็นไปได้จะถ่ายทอดสดเพราะว่าขั้นตัดต่อมันโดน
ค่ะพ่อ
ขั้นตัดต่อมันโดนถ้าเป็นไปได้มันถ่ายได้อยู่บ่อ้อ
ได้ได้พ่อไลฟ์สด
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ไลฟ์สดได้
ยังบ่เอออันนี้จะให้ลูกเต้าเดินทางไปก่อนเพราะว่าวันนี้ประมาณสี่โมงเช้าสี่โมงเกือบก็หากไปเพราะว่าวันนี้นัดกับปู่ดำเอาไว้บ่ายสามโมง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้ลูก Pron Pharui กับเกษมใช้น้ำหนาไปก่อนเพราะว่าต้องเอาไม้อัดขึ้นไป
ค่ะ
เอาไม้อัดขึ้นไปแล้วให้ไปตีเทียงหน้าไว้พ่อใหญ่พ่อล่มนี่
ค่ะสาธุค่ะพ่อสา
<laughs> อาจจะมี เอฟ ซี แฟนช่องถ่ายญี่ปุ่นเด้อ
ค่ะค่ะ
เอฟซี แฟนช่องถ่ายพุ่นกับน้องไส้
ค่ะ
อ่าให้ไปเฮ็ดซอยกันถ่าไว้เพราะว่าผู้นาคถ่า ช่วยหัวเบ่ง
ค่ะอ๋อ
ช่วยสายสินอยากไปน้ำพอก็เลยว่าอีพอเออพอดีละพระเพิ่นก็เลื่อนนัดกูก็เลยว่าสิพระเพิ่นเลื่อนนัดไปเป็นประมาณบ่ายสามโมง
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อาสั่นกูใจ Pron Pharui กับอันทีมงานไปก่อนที่จริงพ่อผู้ ว่าสิไปเด้นี่บ้าบังเอิญยากตัดหญ้าเพราะงานมื้ออื่นมันเกิดแม่ครู่เด้
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะได้เตรียมของลูกเต้ากลับมาก็ว่าต้องเมื่อนอนน้ำพอต่อเอ้าลูกดาวกับอันอัศวินกับคันว่างกะเอิ้นเขามาเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
งานวันเกิดแม่สู่ที่มืออื่นนี่เอาฝากไว้สักนิดนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดป่าภูตะวันพี่น้องเอาสบายดีสบาย
จ้ะ
ส
ดี
สาธ
าธ
สาธ
เอุ อ
ุ